Go, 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 go.
มาดูน้ำหนักวันนี้กันนะครับ ว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ น้ำหนักเหลือ 98.0 นะครับ อ่ะโอเค อ่ะนะครับ ลืมเปิดนะครับ ลืมเปิดเป็นอัดธรรมดานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาจะดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเตรียมไว้ก่อนนะครับ เพื่อทานตอนเที่ยง แต่ว่าตอนเที่ยงเนี่ย เดี๋ยวเราจะออกไปทานก๋วยเตี๋ยวกับที่บ้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องพาลูกไปทานก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ เราจะมีส่วนของที่เตรียมทานหลังจากที่ทานก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ จะเป็นสันในไก่อันนี้นะครับ ผมก็มีแปลนว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวทำละลายน้ำแข็งไว้ก่อนเนี่ย แข็งเป๊กใช้ช่องฟรีซไว้นะครับ กันมันเสียเนาะ มีอยู่ประมาณสัก300 อยู่ประมาณสัก300-400 กรัมนะครับ ตัวนี้นี่สันในไก่นะครับสำหรับใครที่เบื่อทานในส่วนของ texture หน้าอกนะครับ สันในไก่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ไขมันน้อยนะครับ เปรียบเทียบกับหน้าอกได้เลยนะครับสำหรับสันในไก่เนาะตัวนี้นะครับ มันอาจจะมีไขมันอยู่บ้างนิดๆหน่อยนะครับ แต่ว่าไขมันตรงนี้ก็เป็นไขมันดีนะครับ ในร่างกายที่เราต้องการนะ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปซื้อผงลาบมานะครับ วันนี้ใช้ผงลาบแทนแล้วก็มีส่วนของมันฝรั่งลูกนึงนี่ครับ เดี๋ยวเราจะปอกแล้วเราก็จะผัดไว้นะครับ แล้วก็อันนี้หัวหอมด้วยนะครับ ผัดหัวหอม เอ๊ะหรือผมจะไม่ทำลาบดี ผัดหัวหอมกับสันในไก่แล้วก็มันฝรั่งนี่ครับ มันฝรั่งเดี๋ยวเราต้องผัดต้มก่อนนะครับ ต้มก่อนแล้วก็ให้มันสุกก่อนแล้วก็เอาส่งเหลือแต่ตัวมันฝรั่งเนาะเอามาผัดนะครับ เปลี่ยนใจละ เดี๋ยวผมผัดอกสันในไก่ดีกว่านะครับ แล้วก็มีพริกหยวกอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเอาไปกริลนะครับ กริลในกระทะนะครับ ทานพริกหยวกด้วยนี่ครับพริกใหญ่พริกหวานนะครับ อันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมอาหารกันก่อนนะครับ นี่ครับมื้อเที่ยงวันนี้นะครับก็นี่มาทานส้มตำซะแล้วนะครับตอนแรกกะว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ดาวนี่อ่ะของหนูอยู่นี่กิน
ส้มตำ อันนี้เป็นตำถาดนะครับกินกันในครอบครัวเนาะนี่ฮะ โอเคครับผม
ถ้าใครใครน่องมาอย่างนี้หรอก มีงานก็ไปทุกวันนะกลับทุกวัน
ไปครับเดี๋ยวเราไปตากผ้ารอบบ่ายกันโหอากาศร้อนมากๆนะครับวันนี้เมื่อเช้าซักไม่ทันนะครับก็เลยมาซักตอนเที่ยงนะครับตอนนี้บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวเราจะไปตากผ้ากันนะครับไปตากผ้ากันดีกว่า แต่อากาศร้อนจริงนะครับตอนนี้ ร้อนมากๆ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับรอบบ่ายนะครับเรามีเติมโปรตีนนะครับ เพราะว่ากลัวเดี๋ยวโปรตีนจะไม่ถึงนะครับมีไข่ต้ม5ฟองนะครับ ซอส นะครับแล้วก็มีผัก อันนี้เป็นผักที่ซื้อไว้เนาะมันมีหัวหอมนะครับที่เหลือแล้วก็พริก มันไม่ใช่พริก มันเป็นกึ่งๆพริกหยวกเนาะ นะครับพริกก็ยาวพริกใหญ่นะ ครับนี่นะผักเอามาผัดกับซอสพริกนะครับนิดนึง นะครับแล้วก็นี่ ลาบสันในไก่นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทานเพิ่มโปรตีนเลยนิดนึง นะครับเดี๋ยวโปรตีนเราไม่ถึงนะฮะ ช่วงนี้มีอาการรู้สึกแบบ ไม่ค่อยมีแรงนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของโปรตีนยังไม่ถึงนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราวันนี้เรามาทานโปรตีนเข้าไปอีกนะครับหลังจากที่เราทานมื้อเที่ยงไปเป็นส้มตำแล้วนะครับโปรตีนไม่เยอะไม่เยอะดูแล้วไม่เยอะนะครับเฉลี่ยแล้ว โอเคครับเดี๋ยว
พ่อไม่เห็นเหรอ
ไหนไหน
เนี่ยเยอะแยะเลย เห็นผ่านน้ำนะ อ้าวไม่โดนสักตัว เฮ้ย
นายโยนไปเยอะดิ ถ้านายโยนเยอะแล้วมันมาแบบเยอะๆป้วงงั้นแบบนั้นทำไงอ่ะ
พ่อโยนมาก พ่อแรงมาก
มันจะปิด
พ่อฟังไง
ไหนเอาอีกว่าขนมปัง
ไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวไม่หมด ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเอา
อุ้ย
อุ้ย เอาเนี่ย
เอ้ยป่ะ
อ้าว
ว่า
ไม่เอาแบงค์เหรอ
อ่ะครับวันนี้นะครับก็ไม่ได้ไปออกกำลังกายนะครับแต่ว่าเราจะมา จัดห้องนะครับทำความสะอาดนั่นเองนะครับก็เหมือนกับการออกกำลังกาย นะครับก็ทิ้งไว้นานนะครับฝุ่นเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดสักทีนะครับโอเคมาทำความสะอาดกันดีกว่า ครับก็เรียบร้อยไปแล้วครับในการ ทำความสะอาดนะครับร่วมเกือบ2ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับก็เหมือนกับการออกกำลังกายนะครับ เหนื่อยเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าห้องสะอาดมาพอสมควรก็ เป็นการคาร์ดิโอแล้วกันนะครับเรียกว่าเป็นการคาร์ดิโอสำหรับวันนี้แล้วกันโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้กะว่าจะพยายามนอนไม่ให้เกินเที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ได้นะครับเดี๋ยวทำ วิดีโออีกนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนอนแล้วโอเคครับผมวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับไปก่อนนะครับไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ